สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ ลุยหน่อไม้หวาน หน่อไม้ฮวกน้อย อึ๊บ บาน เจียวเสียบ อืม กับหน่อแป้ง พี่พี่ ฝนตกใส่มันสุ่ม มันก็สิออกเรื่อยอยู่วะ อึ๊บ เห็นบ่แป้งทางนั้น แนมดีๆมันหลีต้าตัวซะแน่นอแหละ เบิ่ง เออ อืม อ่อน ไม่หยัง โอ้ยพอหนอกำเพิ่น โอ้ นี่ มันทางดิน บ่ เห็นหน่อใหม่บ่พี่น้องแหล่ๆกำกำ อือหือ หน่อนางดิน ขาวจั่ว ปาดก่อนนี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า สู้เท่านั้นที่จะรอด ต้มทั้งเปลือก เห็นบ่ เดี๋ยว ยัง หาไปพอได้ต้มเจียว อืม งามดี หน่อยให้ใหญ่ อุ้ย โอ้ คำหนึ่ง โอ้อุ้ยเลยตั้งหลาย ตั้งหลายหนอ เสียงรถคนเข้ามาหาขุดอีโปมขุดมัน บ่แม่นฝนสิตกอีกแล้ววะ อุ้ยนอนนี่แม่ นอนเนี่ยโอ้ โฟกัส มืด ขนาดเปิดแฟลช เออ ฮะ อืม สับมวนมือดิ หัก คันหลายๆ แบบว่าออกซ้อนๆกันนี่คันได้ขุดนี่อู้ชั่วชั่วชั่ว อุ้ย ได้นั่นแหละ แต่ยังว่าต้มทั้งเปลือกแล้วก็แกะเจียวแสบขึ้นหยังนี่ เดี๋ยวอยู่น้ำหมองอุโมงค์ดีเนาะ อุโมงค์ยุ่งหาม คักเลย ไปซับโต๊ะอันนี้ติเนาะซับโต๊ะที่เขาซับไปแล้วติเนาะ <laughs> แนมแต่ทางไต่บ่แนมทางถึงมัน สู้อีหลีเนาะหมู่เฮา สู้ไป เพื่อปากท้อง หลายแล้วก็สิหาออกไปเลยนี่หาออกไปโลดนี่ เต็มตาแล้ว นี่ก็สิโทษเจียว มันเดือนใดเยอะหมามันจัง อันนี้เอาเถอะ เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง
ฤดูมัน
เดือนดู
ฤดูของสุนัข
ก็เดือนถึงเออว่าถึงมันก็เดือนสิบเอ็ดสิบสองถึง พฤศจิกายน ดูงามแห่งตัวนี้
ได้ยัง
ขวยหมด ห่วย เบิ่ง เทิงงอใหม่เทิงหยาดีแผลเต็มตา อะไร ก่อนนะ
โอ้ยเอาไปเฮ็ดหยังนี่
อย่าง ยานี่นะ หารีเพคือบ่เคยเหี่ยวหยอดซื้อบ่เข้าใจดอก
เอาให้งัวนะ
เออเออให้งัวนี่แหละ งัวบ่ได้มันสิเหี่ยวหยอดอุ้ยอีนี่ ก็บอกไปทัว ระบบมันต่างกัน สองนอนสุดท้ายอู้สามตัวละ อืมหอดรถละสอง สาม พอแล้วค่ะพี่น้อง มาสรุปยอดค่ะพี่น้องออกจากป่าแล้วอืมหน่อไม้ฮวก มันหมานของน้องแป้งกับ
ส่ำนี้ถือว่าได้หลายเดะนี่
หลายว่ะ
เนาะ
มีแต่หนองงามๆเลย
หาบ่ทั่วซ้ำ
แมน ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้หมาน หน่อไม้ฮวกหน่อไม้อีหยังดอกจะเขาเอิ่นแบบใดเอิ่นบ่คือกันเนาะแต่ละทินแต่ละที่ถือว่าหมานอยู่ ไปแล้วลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจเราสองคนเนาะค่ะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
แล้วจนนี้นอนเลยเนาะเอาหน่อไม้
มันหอนมันเอายุ่งกันหลาย